กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะจัดให้ตามคำขอ FC เนาะพี่น้อง มี FC คอมเมนต์เข้ามาหลายว่า แม่น้องเดือนคือบ่ไปหาน้องเยี่ยมแน่ คือบ่ไปอันเล่นนำน้องเยี่ยมน้องบี้จังซั่นจังซี่เนาะ ก็มีหลายคอมเมนต์ปะลุงเอ้ย มื้อนี้ก็เลยสิบุกไปนาน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่านางสิอยู่หรือบ่ สิไปเซอร์ไพรส์นางพี่น้อง แต่ก็เฮาก็บ่ได้ไปแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่านางสิต้อนรับคือเก่าบ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ย ก็คือเฮาบ่ได้ค่อยไปช่วงแรกๆ ช่วงที่อันบ่ได้ค่อยไปแรกๆ ช่วงนั้นยากเนาะ แล้วก็หลังๆ มาก็บ่ได้ไป แล้วก็บ่ได้ค่อยได้ไปเลยพี่น้องเอ้ย นางก็บ่มาหาจักเทื่อ ก็เลยสิบุกไปอีกพี่น้องมื้อนี้ นี่ ขนมจีน มะเขือเทศ พริกแดง ซื้อข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อยู่ตลาดมาเมื่อกี้นี่ สิไปตำอยู่นานาง แล้วก็ไปลุ้นกับพี่น้องว่านางสิอยู่นาบ่ หรือว่านางสิอยู่ไส ถ้านางบ่อยู่ก็สิได้กลับมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องเยี่ยมเลี้ยว เราเห็นหน้างงพี่น้องเอ้ย แปลกแท้วะ ว่าซั่น เฮาบ่ได้มาแต่เฮิงพี่น้องเอ้ย จนสิหลงทางมานาน้องเยี่ยมนะ <laughs> เขาหว่านบ่ป้า เขาแถวทางมานะ มีแต่หญ้านะ โอ้ พากันเฮ็ดอีหยัง
พากันนั่งเรื่องเลี้ยงงัวนี่แหละ
โอ้ กะพากันซุมนุม ซื้ออันข้าวปุ้นมาตำพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นรถตลาดก็เหลือถุงเดียว ถุง 5,000 ก็โธ่ อีหยังนี่
เพราะลงตาราง
มาฮอดเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย จะตามคำขอ FC FC คอมเมนต์เข้ามาหลาย แม่น้องเดือนคือบ่ไปหาน้องเยี่ยมแนวซั่น แม่น้องเดือนผิดกับน้องเยี่ยมบ่ ซั่นจังซั่นจังซี่หลายปะลุงเอ้ย บ่ได้ผิดกันดอกพี่น้องเอ้ย
มันห่างเหินห่าง
มันห่างเหินห่าง <laughs> เฮาบ่ค่อยได้มาพี่น้องเอ้ย ช่วงนั้นมันยาก
แต่แรก
นั่น แม่น
เนาะ ตั้งแต่เฮิงๆ
เป็นมาลอมจอมแจม
เป็นจังแม่นจักเดือน
<laughs> จนดำนาแล้ว
เขาสิแล้วแหละ
ดำนาก็บ่ได้มาใกล้กัน
บ่ บ่ บ่
เล่นกับน้องเด้อ ค่อยๆ เล่น
โอ้ย เป็นบ้าเกม
น้ำแพงน้องเด้อ
สภาพนาง ฉันไม่สนใจโลกค่ะ ฉันเล่นเกมอย่างเดียว โอ้ย <laughs> น้ำมีหน่อย อ้า มาเป็นตาตีแท้
ผัดไผ่ติ๊บข้าวไปใส่อีกบาทนี่
หากินข้าวแล้วเหรอ
ไป ลุงนะ ไปใส่เลย
ถือผ้าอีกบ่นี่นะ ผู้นี้จักเดือนเลย
ได้ 6 เดือน 6 7
โอ้ ท้องคือบ่ใหญ่เนาะ <laughs> ก็มันนี่เฮ็ดนิบอันนั้นนะ จังถามว่าถือผ้าบ่นั่นนะ <laughs> เฮ็ดนิบเข็มขัด ก็เป็นซั่นก็สิบ่ถามซะดอก <laughs> เฮ็ดนิบเข็มขัดก็เลยถาม บ่ได้มาเฮิงอันนี้อรอพี่น้องเลยหาก็ได้มา
สบายดีปะลูก
น้องได้ลูก
น่าก็ตื่นแต่ลินเก็บว่าซั่น
เป็นไงหาก็ตื่นแต่นอนว่าซั่น โอ้ยซุ่มรุมหลายคนนี่เอาเท้ามาลาบเนาะ
เข้าใช่เรา
คือสิคัก
บ่
เท้าสิอึดยัง
อ๋อพาไปเอาดีกว่าค่ะ
อยู่น้องอันพอทอแบะผู้ น้องซิโน่ผู้
อยากเลย
อีแม่เอามาเมื่อวานนี่อันเท่างามงามลาบแซ่บๆเท่าไหม หลายลำบอกห้อยก็มีนานาแล้วนะ
เบา
น้ำใสๆห้อยนะก็จุกกระจูดอยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนตำอย่าหามันกีบน้อยได้เดี๋ยวนี้อันนี้
เออ
บ่ได้ลาย
คือว่าแล้วหาพันกีบกับสำเงิน10 บาทพี่น้องเอ้ยเงินมันขึ้นแล้วนี่นะ
เนาะ
ของก็ลดปริมาณลง ไปต้องเยี่ยมช่วงนี้ลงเมื่อละจะคลิป คือเพิ่นคอยแจ้งเตือน เอ้ยก็บ่ได้เข้าไปส่องมังซ่องเพิ่นซ้ำนะเฮ็ดแต่เพิ่นบ่ได้คอยมันบ่ได้คอยแจ้งเตือนซ้ำบ่ได้คอยลงคลิป เห็นแต่เมื่อวานนี่ น้องมอสบ่ถ่ายวะหรือน้องเยี่ยม กินข้าวนะ
แม่ปลามันพาไป ปลามัน
บ่ได้หาหน่อไม้หัวมันมาแกงซุ่มบ่ปะ
น้องยัง
ป้าบ่ได้ไป
ยังน้อย
ว่าไทยเยี่ยมไปย่อมื้อนี้
อันนี้มันแข็งแห้ง
เออพี่น้องแห้งเลยลูก
10 โมงเลยสิหายไปอยู่สิไปแกงตอนใดวันนี้
บ่มันสิถึกเนาะ
น้องเฮ็ดน้องเฮ็ดน้อง
ขาเหม็น
ปาดหนาแล้วคือมาให้ปล่อยขึ้นซิวซิวขึ้นกระดอกกระเดียแท้
เยอะ
ยังว่า สามนี่ยังว่าขึ้นตะกี้ยังพอนี้
เอาเอาบัดนี้เอาตีกันเลยเอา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  บ่แล้วน้องเดือนมาพี่น้องเอ้ยมาแต่งศพกับน้องบี้เอาเอา
แซ่บ
พี่น้องเอ้ยมาพอลูกเขาจะเอาเข้ามาเป็นตะคันแขเอาแทนนี่เบิ่งดูค่ะ
เบิ่งเด้อ
บาดเบิ่ง
ให้
จ้าเอ้ย
ลอยลอย
ชื่อหยังก็ ซา ซาหยังนี่ซา ก็เรียกว่าซาไข่หมกเนาะมันเป็นตะกินแท้ <laughs> ชื่อนิชาขอไปได้ยินซาไข่หมกแล้วนี่ โอ้ยเกลือลูก
นี่ให้ชื่อใส่
มาพี่
ลอยไม่เป็นไร
ป้า
เอา
สื่อจะไปทางใด เหนื่อยจะห้า
เอาเอาโอ้ยหูเธอเนาะบ่ห้องบ่หาย อุ้ย ปาดมี
บี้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 
จะสิเอาบ่น้องนี่
เอาเลย
ป้าอายุน้ำเจ้าบ่ มันหาแต่ว่าน้องน่ะสิอยู่น้ำเจ้าบ่
นี่ก็เสียวน้องอยู่เรื่อยนะ
คือมาได้สวยงามแต่ว่า
เอาละเอาเกลือเอา
นี่ องค์หญิงน้อย เกิดรุ่นเดียวกับน้องคิมพี่น้องเอ้ย
ซะระยะลิ้น
น้องเยี่ยมเตรียมสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวอยู่แจ้พอดีงบงบโอ้ย กินกับหมกหนู ไปหากับไผเยี่ยม
ที่มึงสิไปนำหรือบ่
เอา ไปนั่งเว้ากันเงียบๆนะบ่ได้ชวนกัน บ่ได้เอาเรื่องไปหาหน่อไม้เลย
นี่ไปกับไปผู้เดียว มันก็จะมากุมเนาะ
แล้วว่า
เห็นผู้บ่าวก็ควักเข้ามาเลยแหละ
เออแม่ให้ได้ดูเคย
พวกมา หายแล้ว
สะออนความขาวพี่น้องเอ้ย ลูกเฮาหั่นนะ
มีแต่
คือว่า
ขาว
กันไปขายนั่นนี่พอมันก็เสือลูกขางบ้านอีกแล้ว
ผู้ไปหลินน้ำลุงบีผู้ลูก
ดังนะกันเดียวกับแม่และลูกเขานะ เอาไว้แต่หูพอได้หายใจ แต่ลูกก็แต่ละมีดอกปอกลักแปก
เอานะ ว่าขอบคุณค่ะ
ไปหาแท้ละเยี่ยมทำไมแท้บอลหาไปตอนนั้นนะ
จักแล้ว ลงไปผลงานเรียน เห็นเกาะบ่มี
อาติ่งก็หา
โอ้
วาดเนี่ยติ่งหามาแกง
อะไร
แค่นั้นแหละต้องเราไปหาผู้เดียวแล้วเนาะ
อันบ่ได้หาแต่เฮิงเลยแกงหน่อไม้เลี้ยงน้อง ผู้ใดยามมันป่งแล้วจังแกง มันเศร้าป่ง
ไม่เลี้ยงน้องก็แซ่บ
มันหวาน อันเมื่อบ้านปู่นะสะออนนะแม่ลายนั่นหน่อห้าวอีหยังนี่ หน่อบักใหญ่บักใหญ่ปอกแล้วนะซ้ำดำผ้าดำผ้าอันนี้ปอกแล้ว
มันก็ต้มแซ่บแล้วเนาะแกงก็แซ่บ
แม่นสิคือบ้านเฮาไปหาแถวบ้านเฮาแล้วมีแต่หนวดมัน
ลูกอันควันน่ะหยางแล้วบอกทานแหละ
คานแล้ว กระดืบนะบ่แม่นคานดอกกระดืบไป
โทรศัพท์ไปนี่เยี่ยม
ซับแม่มัน
โอ้ยกินโทรศัพท์แม่บ้าน
<laughs> โอ้ยฮู้แท้เนาะบ่ค่อยฮ้องค่อยหาย โอ้ เอามันก็พอเอาแล้วมันบ่ฮ้องบ่หายเอาเสือกผูกขามันไว้แล้วก็นอน
เดี๋ยวมันสิหักมือ
แต่คันเว้าเสียงดังน่ะหายได้
โอ้บ่มัก
ปักมือมันสิปักมือ
เว้าเสียงดัง
หัวกระบิด
น่ะมันหนีบนี่หนีบ
คนสลาดได้หัวบิดนะคะว่า
บ่หามือสกุด
ใหญ่มากเลยสลาดแท้ได้ค่ะ น้องด่าดอก สลาดก็ฮอดเอื้อย
รับเมียนยังอยู่
อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ครึ้มๆ คือจั่งฝนสิตกนี่แหละ น้องเยี่ยมนะไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้กับน้องมิว มาไว้แกงกลางเว็นว่าซั่น ห้องน้ำเจ้านี่เอาน้ำนะใส่เขาป่ะ สูบเอานะ โอ้ยเนาะ บ่จักสูบน้ำเข้าห้องน้ำ บ่จักสูบน้ำขึ้นมาใส่
บ่แล้ว ป้าสูบห้องน้ำมันแบบมันบ่มีแนวจัง ไผอยากอันนั้น
โอ้ ไผอยากเข้าก็สูบเอา หิวข้าว โอ้
เอา มันบ่มีคุ บ่ได้ซื้อคุ คุซื้อมาเพราะว่างัวไปเหยียบแตกอีก
ไต้ไฟแล้วได้สนะหน้านี่ ไต้ไฟโคมบ่
เออ
โอ้ย บ่ซื้อเอาอันโซลาร์เซลล์นะมาติดปะ บ่ได้แพงไหน 400-500 ก็มี 500 ก็มี 600 ก็มี อันน้อยนะ
มีเงินซื้อบัตร
อันใหญ่ก็พันปลาย
กินกับเบิดน้องเอ้ย ว่าเรื่องราว
เขากินจะเบิดแหละ
เขากินกับเบิด หลับหันหลับหันหลับหนีกินอยู่
หายืมบ่
หน้าปีได้ก็เบิดแต่เขา กินกับบ่มี
บัตรก็เติมรายเดือนติเดียวนี่
เออ รายเดือน
ใครอยู่นี่เติมรายเดือน
รายเดือน
เขาก็ซื้อกิน อันเขาก็ยืมกิน ใส่เขากินเบิดเลย เบิดแต่เฮิงแล้วบ่ป้า
เออ เฮิงเด้ ยืมไปกิน
เออ เขาปีนี่ก็ไคอยู่ติ บ่ได้รูปติ
ก็งามอยู่ เฮ็ดบ่แล้ว
เออ
นี่มันเทิงนี้เทิงนี้เด้ หน้าสิหาให้
เออ ขาวห้านะคิดว่าสิงามกว่าปีกาย มาเบิ่งบัดมันถอรถรูปกว่าปีกายนี่ ขาวปีนี่
คุยกับสามสอบ ใส่ปีน
สามสอบ เฮาก็สามสอบ ลาเลยพี่น้อง กราบขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนเข้ามาเบิ่งมาติดตามเด้อป้าลุง พ้อกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี